สวัสดีครับผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับวันนี้มาส่งแบบหล่อเซตกำแพงสำเร็จรูปนะครับเป็นแบบหล่อแผ่นรั้วและแบบหล่อคานทับหลัง8แผ่นนะครับเป็นตัวแบบหล่อรุ่นใหม่ของเรานะครับตอนนี้มาในงานติดตั้งลูกค้าเก่านะครับ ซึ่งข้างหลังผมครับก็เห็นการทำงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบหล่อใหม่และแบบหล่อเก่าและดูผลงานของลูกค้ากันนะครับที่ว่าทำงานพวกแผ่นรั้วนะครับ ตรงหน้าผมนี่นะครับมีแบบหล่อด้วยกันทั้งหมดนะครับ6โต๊ะนะครับเป็นแบบหล่อเก่านะครับเป็นแบบหล่อแผ่นรั้วเก่าเนี่ย2โต๊ะนะฮะโต๊ะที่1โต๊ะที่2นะครับ แล้วก็เป็นแบบหล่อคานทับหลัง2แผ่นนะครับ2โต๊ะด้วยกันนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีแบบหล่อ อันใหม่นะครับ เป็นแบบหล่อแผ่นรั้ว15แผ่นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ และตรงนี้เป็นแบบหล่อคานทับหลัง8แผ่นตัวใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับว่า ผลงานที่เรามาติดตั้งวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ไม่ได้มีการเทรนนิ่งนะครับเพราะเนื่องจาก ลูกค้าทำงานพวกนี้เป็นอยู่แล้วนะครับ โอเค มาดูแบบหล่อ2ตัวที่ติดตั้งกันในวันนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวแรกแผ่นรั้ว15นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มออปชั่นนะครับมอเตอร์เขย่า3ตัวด้วยกันนะครับเน้นแรงๆเลยอันนี้เป็นมอเตอร์ของลูกค้าเองนะครับเรามาทำการติดตั้งให้นะครับสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับจะสั่งจากทางเราหรือจะเอามาเองนะครับแจ้งเพจอะไรกับเรานะครับเดี๋ยวเราก็ตัด รูเพจใส่มอเตอร์ให้ตรงกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นแผ่นรั้ว คานทับหลังนะครับ8แผ่นนะครับ เป็นตัวใหม่ของเรานะครับก็ใส่มอเตอร์3ตัวเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับก็เน้นให้มันแรงๆขึ้นนะครับ ทีนี้ ตัวแผ่นรั้ว15นี้อาจจะ พูดกันไปมากแล้วนะครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ก็คือใช้ปูน 0.54 คิวนะครับทำแผ่นรั้วได้ครั้งละ15แผ่นนะครับตัวแผ่นมีความสูงนะครับ25 เซนตามนี้นะครับตัวนี้ผลงานที่ลูกค้าทำไว้นะครับช่วงหนานะครับ 6.5 ช่วงแคบจะ4 เซนสูง25นะครับ ยาว2เมตร92นะครับ ตัวแผ่นก็คือประมาณนี้นะครับโต๊ะตัวนี้ผลิตได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรื้อประกอบนะครับ สามารถหล่อออกมาแล้วก็ชักแผ่นขึ้นได้เลยนะครับสำหรับตัวแผ่น115ทีนี้มาตัวทับหลังตัวใหม่นะครับ ตัวทับหลังตัวใหม่8แผ่นเนี่ย ตัวนี้เป็นแบบรื้อประกอบทั้งหมดนะครับจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับเห็นนะครับ รื้อประกอบหมดฝาข้างเป็นริมนะครับเป็นตัวหนอน นะครับแต่ด้านบนตรงแกนพวกนี้เป็นน็อตนะครับตัวนี้หล่อแบบที ตัวทีคว่ำปกตินะฮะ ทีคว่ำปกติยังไงนะครับตรงนี้เป็นตัวทีลงมาอย่างนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เซาะร่องไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องชักร่องนะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ถ้าตัวรุ่นเก่า2แผ่นของเรายังต้องชักร่องอยู่ตัวนี้จะมีร่องให้เลย ง่ายนะฮะเทง่าย ได้อย่างเสียอย่างนะครับก็คือตัวนี้เทด้านง่ายปาดข้างบนให้เรียบเฉยๆนะครับแต่ลื้อเยอะนะฮะลื้อเยอะ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวคานทับหลัง8แผ่นนะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีมาเทรนนิ่งเป็นวิดีโอย่อยๆให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ มาส่งก่อนนะครับเดี๋ยวลองตอนแกะเราจะมาสาธิตการแกะให้ดู นะครับโอเคตัวนี้นะฮะเสริมอีกนิดนึงใช้ลวด PCY 3 เส้นนะครับจากเดิมใช้4เส้น มาดูคานทับหลังตัวเดิม นะครับคานทับหลังตัวเดิม ใช้ลวด PCY 4 เส้นนะครับตัวใหม่จะใช้แค่3เส้นตัวนี้เป็นตัว T เหมือนกัน ดีไซน์ชิ้นงานออกมาเหมือนกันเลยแต่ตัวนี้ต้องชักร่องด้านบน นะฮะ ตัว8แผ่นนี้ไม่ต้องชักร่องนะครับโอเค ทีนี้ก็มาดูครับงานลูกค้าเก่าครับก็กำลังทำเทโต๊ะเก่ากันนะครับ อันนี้เขาเทกันบ่อยอยู่แล้วชำนาญอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้เทรนนิ่งมากตัวเก่าเนี่ยติดมอเตอร์เขย่ามา อยู่ที่2ตัวนะครับ ติดมอเตอร์มาที่2ตัว ลูกค้าบอกขอแรงๆอีกไม่พอ2ตัวไม่พอนะฮะยังมีฟองอากาศอยู่บ้าง นะครับก็ติดมอเตอร์3ตัวเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูชิ้นงานกัน ชิ้นงานที่ลูกค้าทำไว้ก็มีเยอะเลยนะครับแผ่นรั้วนะครับ เนี่ยนะครับ แต่อันนี้อาจจะมีฟองอากาศบ้างนะครับผมก็ได้แนะวิธีการทำงาน เรื่องพวกน้ำยาเรื่องการเขย่าเรื่องสลัมอะไรไปเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะผลิตชิ้นงานที่สวยขึ้นนะครับ นี่ครับทำสต็อกไว้เยอะเลย โอเคนี่นะครับสต็อกที่ลูกค้าทำไว้นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ตัว คานทับหลังอีกนะครับ นี่คานทับหลัง เก็บไว้ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือผลงานที่ลูกค้าทำไว้นะครับ ก็จะได้ดูผลงานโดยประมาณนี้นะครับที่เราได้มา ติดตั้งซ้ำครับลูกค้าสั่งแบบหล่อเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผลงานที่ลูกค้าได้ทำนะครับก็หากท่านใดสนใจนะครับแบบหล่อคอนกรีตแรงนะครับก็ฝากติดตามได้ในเพจ Facebook YouTube และแอด TikTok ของมานิต จักรกลนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารความรู้นะครับเกี่ยวกับแบบหล่อคอนกรีตแรงมาให้รับชมรับทราบกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ